มันอยาก แค่ที่มาที่ที่ยังไงผมมันอันที่เขาบ้านนะอ่าที่ตู้เนี่ย ก็เนี่ยตู้
ទីឈូគេទៅញ៉ា
นะ
ទីឈូទៅធ្វើការផង
โต ตัวแค่กินไง เนี่ยได้ เราเรียกใจใครบ้าง ที่เกี่ยวอาหารตุนเนี่ยผมเลื่อนเลย ปลาคลิดนี่เดินกันพุ่งใหญ่ ปลาคลิดนะ คลิปนี้เออจะเอาหมดมันร้อยไม่เลยตัว มันถูกประมาณสองร้อยตัว มันก็สับอย่างนี้นะ
បាទ
ขาดเรื่องนะบรรลุเรียน ติดไงเลยบนรวยแบบที่ต่างมาเลย นั่นน่ะ
อืม
บ่เก็บ ว่าเดือนเท่าไหร่จ้าหายฉบติเรียน เมื่อซีมันแต่อันนั้นผมกำลังซีมันเราตะเกียบตุ้ยโอ้ยท่าน โอ้ยตุ้ยซีถม ทีใหม่เป็นเดือพวนเมื่ออาหาร มีแค่ไม่แค่เนี่ย
วันนี้จะไปตัด ใบกล้วย เอาไปให้วัว
อุ๊ย
ว้ายเจอแล้วกล้วย เห็นไหมน่ะ
เห็นอะไร ลงใส่ตะกร้า สีบอก็ ตกไปแล้ว สองอันแล้วนะ
ตอบบ้างก็ได้
สองอันแล้วนะ อยู่ไหน เจอ
อ่ะ ไปให้วัว
โอ้ไปให้วัว กันเลย แม่เมื่อกี้มือหนูไปโดนหรือว่าอะไรไม่รู้อ่ะมันโดนที่ตรงนั้นอ่ะ มันแบบหยุดตรงกลางเลยอ่ะ แล้วก็ต้องกดใหม่ ไปกันไปกัน ไปกันไปกันไปได้ ไปกันไปกันไปได้ โอเค หายกล้วยหลาย
นี่ไง กล้วยด่าง
วัว วัวและก็กล้วย
ใบแค่
จะหาคนเลยสิ
ใบแค่มันโนตุยหยับเลย ที่หนึ่งนี่ใบแค่
มันไม่เค
ปันกู
ไหนถ่ายอะไร
ปันกูปีตรับไงกันหมดเลย
นี่เหรอ
สต็อปไปหรอ
จะจับเหรอ
ปันกูมีแค่ปันกูปีตรับไง
ไปถ่าย
จีก็
เนี่ยอันนี้มันเป็นน้อยสกายเขา มาสนุก
ไฟมันสีแดงอ่ะแม่มองไม่ค่อยเห็นหรอก มองไม่ค่อยชัดอ่ะ
ไม่เป็นไรถ่ายได้นิดเดียวพอนู่นไปถ่ายนู่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ่ายได้ตรงนี้ถ่ายไกลๆเลย
ถ่ายไกลๆเหรอ มันก็สีแดงมันมบเหมือนเดิม
ที่บ้านก็ไม่กันเตี้ยมากหนู
หมากับวัว
คือป่าชูในแกะแล้วหาเลยว่า đây làเป็นแต่งให้เป็นมันเจริญ เท่าเท่า ก็ร้านนี้บีบผมทวนค่ำร้านง่ายค่ำ เป็นบางจางบานอยู่แต่ปากตัวอยู่ตัวบางอยู่แต่อยู่เนียน เราอัดมือกูอยู่มา กูมา คือรอตรอ
บ้านบ้านไม่หมื่นก็ได้ถือกรอน
เมื่อเนี่ยถือรอดนะ คือนั่นอยู่ข้านะ
យើងណាគាត់មិនដឹងថាគាត់នឹងធ្វើយ៉ាងណា
เรียกแค่แม่เลยเบตูเกิดนะ อันนี้เบตูอันนี้เบตูบูนะอันนี้เบตูเกิดนะถือเวียนจะยื่งเลยจะจับลุง โอ้ย
แน่นอยสงสัยเดินตัวเดินโมเดินตัวเดินโมนะ
แต่แต่มันเมาสินะกินเมาจะมือนี่เนี่ยเองเนี่ย
โดนอันนี้ได้
หนึ่งวางเพลงไหนวางเพลงไหนไหนช่วยเจ้า
นู่นแน่จูลตู
โอ้ยสงสารมากนะ
ก็มันเข้าไปทำไม ข้างนอกมันก็มีกินอยู่เนี่ย ไอ้นี่อยู่ข้างนอก
โอ
โอ้แต่เกิด้เพลงทำได้แบบมันเข้าค่ะ
ยแม่ให้มันเข้ามาสิ
ตัวสมุหมกเราหมกคือเพลงแบบเฮ้ย
Yes, go back.
คล้ายๆจัง จองแตรได้ แต่ยังมันจองนะแต่นั้น มันจองกรอละ
เนี่ยเยอะ
โอ้มูเจริญนะ ต๊อก
แบบติดบอล
นี่น่ะ
ไหนป้าป้า
ยุงเยอะมาก